มากที่สุดในชีวิต แล้วก็ผมว่าตรงนั้นอาจจะไม่ยังไม่ทำให้พ่อแม่เปลี่ยนใจได้ถึงกับทันที แต่ว่า
อืมอืมอืม
ผมว่าสิ่งที่พ่อแม่ยอมผมตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่เห็นถึงแบบความพยายามความตั้งใจของผมมากกว่าแบบเออยังไงก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาถึง
แต่ก็ไม่ทิ้งอย่างเหลืออีกปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับผมปี
ยังไงเรื่องสมมติเข้ามาเป็น
ปีครึ่ง
The Star อีกปีครึ่งไม่ทิ้งการเรียนแน่นอน
ครับผม
โอเคครับอ่ะขอโชว์เสียงหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม ตกลงกับเธอหรือยังแล้วพรหมลิขิต confirm ไหมเราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหมไม่มีก็เลยต้องลองคบกันไปก่อนสักสี่ห้าปีอยากใช้เวลาช่วงนี้ให้เธอได้รู้ให้มันรู้รู้ไป
อ่าโอเคครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
The Star ห้าคนเรายังเหลืออีกสามคนเดี๋ยวพี่ขอเบรกก่อนเบรกบ่อยไหมฮะนะเดี๋ยวเบรกปุ๊บเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวสามคนที่เหลือครับ
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้าเลยทำไมอยู่ดีมาสมัคร
ค่ะ
The Star เหรอ
เพราะว่าเป็นความใฝ่ใฝ่ฝัน
ใฝ่ฝัน
<laughs> ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่าคือนัรักแล้วก็ชอบในเสียงดนตรีอย่างเงี้ยอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็เวลาได้ร้องเพลงอะค่ะรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกมีความสุขยิ่งกว่าเวลาคนดูมีความสุขกับเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเวที
อืม
The Star อย่างเงี้ยก็มีคนดูมากขึ้นที่จะมีความสุขกับเราไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อายุหนูเท่าไหร่นะลูก
สิบแปดเจ็ดวันค่ะ
สิบแปดเจ็ดวัน
ค่ะ
แล้วเรียนตอนนี้เรียนอยู่มหก
อยู่มหกค่ะ
ก็ต้องหยุดสอบไปก่อน
ก็พักไว้ก่อนนะคะตามฝันก่อนค่ะ
พักไว้ก่อน ตามฝันครั้งแรกเลยหนูที่จะเป็นคนที่ character แตกต่างบางคนจะมีปัญหาชีวิตมาค่อนข้างเยอะแต่หนูเนี่ยจะเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงดูชีวิตทุกอย่างมีความสุขไปหมดิ
ช วๆค่ะก็สบายๆอะค่ะก็เรื่อยๆไปไม่ไม่อะไรมากมายค่ะ
เป็นคนชิวๆครั้งแรกที่มาประเออมาประกวดรู้สึกไหมคะว่าเอ๊ะตัวเองเป็นผู้หญิงไม่น่าจะเข้า
อ๋อก็รู้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงค่ะแต่ก็ <laughs> ไม่
หมายถึงว่า
อ๋อ
จะกัดพี่ว่าพี่เป็นผู้ชายแต่พี่ยังคิดว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยป่ะอย่าเอออย่าเออไอเนี้ยแหละเออของจริงไอเนี้ยแหละเออของจริงอ่ะรู้สึกรู้สึกไงบ้างที่ก็เอาเอาเปลี่ยนคำถามครอบครัวสนับสนุนหนูไหมลูกในการมาสมัคร The Star ครั้งนี้
อ๋อก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันค่ะแต่ว่าพอดีเสียงเขาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เวลาร้องเพลงก็ไม่ค่อยมีคนอยากฟังเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาความฝันเขามาใส่ในตัวโน้ตแทนอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วฝึก
แล้วก็แล้วก็สนับสนุนมาตลอดค่ะ
สนับสนุนฝึกมานานไหมคะ
ก็นนก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแต่ก็ถ้าเริ่มเรียนนี่ก็ประมาณสิบขวบประมาณนี้มั้งคะประมาณ
สิบขวบ
ค่ะ
อ๋อสิบขวบก็เรียนเรียนร้องเพลงแล้ว
ค่ะแต่ก็เรียนแบบงูปลาปลาไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะเรียนเพราะเพื่อความสนุกอะค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองอะไรคือจุดเด่นทำให้คุณได้เข้ามาหนึ่งในแปดเนี่ย
นั่นสิคะ <laughs> ก็ความที่ไม่เหมือนคนอื่นแปลกๆมั้งคะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เออเออมันที่มดดำว่าเมื่อกี้
เอาอย่างงี้
ค่ะ
คนอยากจะฟังเขาบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วอันนี้แหละคือจิ๋วแต่แจ๋วตัวเล็กจริงเป็นเด็กจริงแต่ฟังเสียงอะนิดนึงลูก
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่ยอมพูดกัน ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
เนี่ยแหละเสียงคล้ายๆไปแนวแนวแนวลุลาอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ก็เสียงเล็กๆ ฟังแล้วสบายหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมจะเป็นแนวลุลาอะไรเงี้ย อ่ะฝากถึงที่กำลังจะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้ค่ะลูก
ก็ฝากคอนเสิร์ตเปิดตัวของพวกเราด้วยนะคะ ทั้ง แปด คนค่ะ พวกเราก็ จะมาเป็นตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ ทั้ง แปด คน ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูวันเสาร์นี้สามทุ่มครึ่งค่ะ
ติดตามกัน
ที่มูนซาหรือไม่ก็ดูที่เอ่อ
ชมอร์ไนทีวี
โมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ค่ะเอาละครับมาที่หมายเลขเจ็ดน้องแอปเปิลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรลูก
จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรเขาบอกว่าชีวิตของหนูเนี่ย ไม่สบาย ค่อนข้างจะลำบาก ครั้งหนึ่งหนู
ก็ไม่เชิงค่ะ
หนูเคยต้องพับถุงกระดาษ ส่งพี่ชายตัวเองเลี้ยงสือ
<laughs> ก็จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าจริงๆบ้านแอปมีอาชีพหลักคือขายของชำใช่ไหมคะ แต่ก็มีเสริมแบบรับจ้างซักรีดเสื้อผ้าหรือว่าบางทีก็แบบที่พับถุงกระดาษเหมือนเป็นแบบหาค่าขนมเล่นๆค่ะไม่ได้แบบจริงจังขนาดส่งพี่เรียนได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบรายได้เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ในการมามามาประกวด The Star นี้ เขาบอกว่าตอนที่พี่ดูข้อมูลหนูอยากจะสร้างฐานะให้ครอบครัวตัวเอง
ค่ะ
อายุหนูเท่าไหร่ลูก
สิบหกค่ะ
สิบหกหนูคิดจะสร้างฐานะให้ครอบครัวตัวเอง
ก็อยากแบ่งเบาภาระแม่ค่ะเพราะว่าแม่หาเงินคนเดียวค่ะ
ทุกวันนี้แม่หาเงินคนเดียว
ค่ะพ่อเสียตั้งแต่แอปอายุสามเดือนค่ะ
อ๋อคือหนูไม่มีแม่ตั้งแต่เพิ่งไปขอโทษนะไม่มีคุณพ่อ
ค่ะ
ตั้งแต่สามเดือน
ค่ะ
ชีวิตครอบครัวหนูอยู่กันกี่คนครับ
มีพี่ชายหนึ่งคนค่ะแล้วก็แอปแล้วก็แม่ค่ะอยู่กันสามคนค่ะ
สามคนพี่ชายทำอะไรอยู่ตอนนี้
พี่ชายเรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่
ค่ะ ปีสี่ค่ะมหาลัยนเรศวรค่ะ
นั่นคือสิ่งที่หนูจะผลักดันตัวเองที่อยากจะเป็นนักร้องวันนี้หรือเปล่า
ก็มีส่วนค่ะ
นี่เด็กอายุสิบหกนะฮะมากำลังจะนั่งสัมภาษณ์เด็กอายุสิบหกครึ่งหนึ่งของชีวิตมดดำฉันสามสิบกว่าฉันยังคิดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้เลย สิบหก แล้วการมาสมัคร
ค่ะ
Star นี่หนูก็รู้อยู่แล้วมันอาจจะเป็นไปยากเพราะว่าคนมาสมัครเป็นหมื่นๆคน
ใช่ค่ะ
อะไรคือกำลังใจที่หนูจะต้อง ต้องเข้ามาให้ได้
ครอบครัวค่ะ อยากแบบ ให้เขาแบบสบายขึ้นค่ะ
อยากก็สบายขึ้น
แล้วก็ความเป็นความฝันแอปด้วยค่ะแอปก็อยากเข้าสู่วงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากมีนามสกุล The Star ด้วยค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้พี่ถามหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออ จะพูดว่ายังไงอ่ะ คนอื่นเนี่ยบางคนเขาอาจจะเคยเรียนร้องเพลงมาบ้างอย่างหนูอย่าว่าแต่เรียนร้องเพลงเรียนปกติเนี่ยยังหาเงินจะไปเรียนยากก็เลย ถูกต้องไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วตัวเองคิดว่าตัวเองเอาอะไรมาสู้เขาได้
ก็จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะแอปยังเด็กด้วยค่ะก็อาจจะเป็นแบบความแบบสดใสอะไรอย่างงี้มั้งคะเขาอาจจะเห็นแบบอะไรในตัวแอปสักอย่างก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าว่าจะให้ฝากจะให้พูดถึง The Star จะให้พูดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้หนูจะพูดว่าไงลูก
ค่ะก็วันเสาร์นี้นะคะเป็นคอนเสิร์ต week แรกของพวกเราทั้งแปดคนนะคะก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันเชียร์ด้วยนะคะแล้วก็หรือไม่ก็ดูทาง Modern Nine ที วี ได้นะคะเพราะว่าพวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ถ้าสมมติพ่อแม่หนู กำลังดูอยู่
ค่ะ
ครอบครัวไม่ใช่พ่อพ่ออาจจะรับรู้หนูอยู่ว่าหนูมาถึงแปดคนสุดท้ายแล้ว แม่กำลังดูหนูอยู่พี่ชายกำลังดูหนูอยู่หนูอยากจะบอกอะไรพวกเขา
ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแอปจะทำให้ดีที่สุดค่ะจะไม่ทำให้แม่แล้วก็ทุกคนผิดหวังค่ะ ค่ะ
โอเคเชื่อว่าคนหลายๆคนเป็นกำลังใจให้หนูอยู่ลูกโชว์เสียงหนูนิดนึงได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ค่ะ
โอเค อืมมาถึงอีกคนหนึ่งนะครับคุณยุทธนาการนินน้องเนส
ครับ
สวัสดีฮะน้องเนสครับ
สวัสดีครับ
เป็นหนุ่มทางภาคเหนือมาจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เหมือนกันปีนี้ภาคเหนือเยอะ
เชียงใหม่ครับ ใช่ครับ
เนสพี่จะต้องถามเนสอย่างนี้จ้ะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นผู้ชายที่วันนี้เสน่ห์ค่อนข้างจะแรงมากกระเทยก็หลงผู้หญิงก็หลงเขาบอกคุณเป็นเด็กชาวสวนมาก่อน
ใช่ครับเป็นลูกชาวไร่ชาวนาครับ
เป็นลูกชาวไร่ไม่เชื่อหรอกผิวพรรณอะไรมันจะดีขนาดนี้ลูก
จริงๆครับก็คือตอนเด็กๆพ่อแม่ไปทำไปทำไร่ทำนาก็จะไปจะไปช่วยหรือว่าจะไปจะไปเฝ้าไปดูพ่อแม่ทำงานทำงาน ครับ
อืมจะไปดูพ่อแม่ทำงาน
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ช่วยท่านบ้างอะไรเงี้ยครับ
แล้ว แล้วมีโอกาสเข้ามากรุงเทพได้ไงครับ หนูตอนทุกวันนี้หนูเรียนอยู่กรุงเทพไหม
ก็ ไม่ไม่ได้เรียนอยู่กรุงเทพครับก็คือ
อ๋ออยู่ต่างจังหวัด
ใช่ครับอยู่เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ครับจบจบจากโรงเรียนพาณิชยการล้านนาสองปีก่อนครับแล้วก็
เออ
ก็มีรายการ The Star ก็เลยลองมาประกวดครับเป็นรายการแรกไม่เป็นรายการร้องเพลงรายการแรกครับ
ไม่เคยประกวดอะไรมาก่อนเลย
ไม่เคยประกวด
The Star ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วเป็นครั้งแรกก็เข้าได้เลยด้วย
ครับ
ครับถามจริงๆครับคืออะไรอะไรคือแรงบันดาลใจให้มาประกวด The Star ครั้งนี้
<laughs> ก็คือ
อะไรคือความมั่นใจอะไรคือแรงบันดาลใจ
คือ ชีวิตอยากอยากให้ชีวิตคุณพ่อคุณแม่ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ทำไมฮะตอนนี้ที่ฐานะที่บ้านลำบาก
ก็ลำบากครับก็ตอนสมัยเรียนก็กู้เรียนเหมือนกันครับ
ก็กู้หนังสือเรียน
ใช่ครับ
ก็เลยแบบว่าเออแล้วตัวเองมีการพัฒนาตัวเองยังไงทั้งๆที่แต่ละคนเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าจากหมื่นคนเนี่ยทุกคนมีความสามารถหมด
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ยิ่งมีความสามารถ
ครับ
คุณคิดว่าตัวเองมีอะไรเด่นกว่าที่จะมาแข่งกับเขา
อันนี้ก็ยังยังไม่รู้ยังไม่ค้นค้นพบตัวเองไม่เจอเลยครับว่าตัวเองมีจุดเด่นตรงไหนแต่ชอบตัวเองจะชอบเป็นคนชอบยิ้มครับ
เป็นคนมีความสุข
เจอปัญหาอะไรจะจะยิ้มหมดโดนด่าก็ยิ้ม
มองโลกในแง่ดี
ครับมองโลกในแง่ดีครับใช่ครับ
ถามจริงๆนะฮะว่าณวันนี้มาถึง The Star หนึ่งในแปดคน
ครับ
จากคนหลายหมื่นคน
ครับ
จากคนเป็นหมื่นคนจากเด็กวัยรุ่นเป็นหมื่นคน คิดว่าตัวเองจะไปไกลไกลถึงขนาดไหน
อันนี้เน็ตก็ยังยังยังไม่ทราบยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไปถึงขนาดไหนแต่ก็จะขอทำให้ดีที่สุด จะพยายามจะปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดครับ
จะขอทำให้ดีที่สุด คิดว่าตัวเองมี เท่าที่มองทั้งเจ็ดคนแล้วเนี่ยโอเคแต่ทุกคนตอนนี้เป็น The Star หมดแล้วล่ะทั้งทุกคนเป็น The Star ตัวเองมีจุดเด่นกว่าคนอื่นเขายังไง นอกจากเป็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาตัวเองคิดว่าตัวเองเด่นกว่าคนอื่นเขาไหม
ไม่ไม่คิดครับทุกทุกคนมีจุดเด่นมันมันมันเหมือนเอ้ยแตกต่างกันครับ
ไม่คิด ครับณวันนี้คุณกำลังบอกคุณกำลังจะยกฐานะครอบครัวของคุณ
ใช่อยากจะให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ถ้ามีโอกาสวันนี้สมมติพ่อแม่คุณดูอยู่
ครับ
พี่น้องคุณดูอยู่คุณอยากจะบอกอะไรพวกเขาครับ
ก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจลูกจะทำให้ดีที่สุดจะให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ครับ
เขาจะบอกว่าถ้าจริงๆแล้วพ่อแม่ของคุณ เอาไอ้ไอ้เงินที่จะมาโหวตก็คงจะไม่พอจะโหวตหรอกฮะ
ครับ
จริงๆแล้วคุณน้อยใจไหมถ้าพ่อแม่ของคุณในการเดินทางอาจจะไม่ได้มาดูพวกคุณเลย
ถึงท่านจะไม่มีกำลังกำลังที่จะโหวตแต่ท่านก็ให้กำลังใจ เน็ตมาโดยตลอดครับ
ให้กำลังใจมาโดยตลอด
ครับ
เอาละฮะพูดฝากถึงวันเสาร์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยฮะ
ก็วันเสาร์นี้วันที่ห้ามีนาครับก็ฝาก คนไทยทั่วประเทศช่วยดูพวกเราทั้งแปดคน ทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีครับสามทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ากด อ่าขอขอบัตรได้ครับกดทีส่งมาที่สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้าครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเชียร์พวกเราโหวตพวกเรากดดอกจันตามด้วยหมายเลขหนึ่งถึงแปดแล้วส่งมาที่สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้าครับ
ครับ ครับต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้การเรียนของน้องทำไมไม่เรียนต่อจ๊ะ
ตอนนี้ drop ไว้อยู่ครับ
เพราะอะไรถึง drop
อ่าก็คือฐานะทางบ้านด้วยครับก็เลย ออกมาตัวเองออกมาทำงานคือตอนตอน ประกวดยี่สิบสี่คนเนี่ยถ้าถ้าเน็ตไม่ติด เน็ตเตรียมหลักฐานการสมัครงานมาเรียบร้อยครับก็คือจะมาสมัครงานที่กรุงเทพครับ
อืม ก็คือถ้าสมมติไม่ติด The Star
ใช่ครับไม่เข้าแปดคน
ก็จะไปทำงานอะไรก็ไม่รู้ที่กรุงเทพ
ใช่ครับ เตรียมหลักฐานการสมัครมาสมัครงานมาเรียบร้อยครับ
ไอ้อย่างเงี้ยแหละดัง <laughs> อย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้ตั้งตัวคือเขาก็เตรียมตัวมาแล้วว่าถ้าสมมติไม่ติด The Star
ใช่ครับ
ทำไมไม่ที่จะเรียนต่อล่ะไม่กยศกองทุนกู้ยืมการศึกษาไม่ไม่
ก็อยากจะทำงานเก็บเงินก่อนแล้วค่อยค่อยเรียนส่งตัวเองเรียนครับ
ในชีวิตตัวเองนี่ส่งตัวเองเรียนมาตลอดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ตอนตอน ตอนเรียนปีหนึ่งก็ ก็หางานทำไปเรื่อยๆครับมีเวลาว่างก็ทำงานไปเก็บรับจ็อบไปเงี้ยครับ เงิน
อายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเท่ากับใครนะ
กวาง
พี่
เท่ากับ
ค่ะ
กวาง
น้องกวางอืมอืมนะครับอ่ะโชว์เสียงหน่อยจ้ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอข้างเดียว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณทั้งแปดท่านแต่มีอยู่หนึ่งคนที่วันนี้แม้คุณจะได้เป็น The Star หรือเปล่าพี่ไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งความหวังคุณคืออยากจะเจอแม่สักครั้งหนึ่ง
ครับ
คือใครฮะ
ผมครับ
จูเนียร์
ครับ
ในชีวิตไม่เคยเจอแม่
ก็เคยตั้งแต่แบบตอนเด็กสามขวบเนี่ยครับแบบ ก็เจอแต่ว่าจำหน้าไม่ได้ครับ
จำหน้าแม่ไม่ได้
ครับ
วันนี้คุณจะได้เป็นที่หนึ่งที่สองที่สามไม่รู้
ครับ
ถ้าวันนี้แม่ของคุณกำลังพี่เชื่อว่ารายการของพี่เนี่ยคนดูเยอะคนฟังเยอะมาก
ครับ
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นแม่ของหนู
ครับ
ถ้าเกิดเขากำลังฟังอยู่เขากำลังได้ยินอยู่ หนูอยากจะพูดอะไรกับเขาลูก
ก็ อยากฝากเชียร์ด้วยครับ คือ คือถ้าเกิด ถ้าเกิดมามาเจอได้ก็ดีครับ ก็คือไม่ได้เจอตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยครับ
อยากเห็นแม่หนูมาในเวทีไหม
ก็ถ้ามาได้ก็ดีครับ
อยากให้มา
ครับ
แล้วหนูจะจำเขาได้ไหมนี่คือแม่ของหนูเพราะหนูเห็นครั้งสุดท้ายคือตอนสามขวบ
ก็ก็คงจำไม่ได้ครับ เพราะว่า จำไม่ได้
เขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่มานั่งดูหนูอยู่ หนูถ้าสมมติวันนี้เขาได้ยินอะไรหนูเขากำลังฟังหนูอยู่เขากำลังได้ยินหนูอยู่เนี่ยหนูอยากจะพูดอะไรกับเขาลูก
ก็ ขอกำลังใจก็ ถ้ามาเชียร์ผมได้ก็ดีครับ
อยากให้แม่มาเชียร์หนู <laughs> อ่ะ อยากให้แม่มาเชียร์ หนึ่งในนั้นคนดูวันนี้ไม่รู้กี่ร้อยคน จะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเป็นแม่หนูก็ได้ เขาเชื่อว่าวันนี้แม่หนูจะต้องภูมิใจในตัวหนูแล้วล่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งแปดท่านจริงๆครับวงการบันเทิงต้อนรับพวกคุณทั้งแปดคนเข้าสู่วงการบันเทิงทุกคนขอให้ทุกคนไปถึงฝันของตัวเองนะครับแล้วก็วันนี้ทุกคนคือ The Star หมดแล้วขอบคุณจริงๆที่วันนี้แวะเวียนมารายการแฉแต่เช้า
ครับ
นะครับใครไปอะไรขอให้ถึงในนั้นวันเสาร์นี้เดี๋ยวผู้คนติดตามชมนะครับคงท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับคงเป็นกำลังใจกับน้องๆเขากับการขึ้นเวทีครั้งแรกของพวกเขาตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น กันทำให้ดีที่สุดเลยกันนะครับนี่แหละครับคือน้องๆ The Star เจ็ดทุกๆท่านขอบพระคุณมากครับ